สวัสดีค่ะ Happy Valentine Day วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันวาเลนไทน์หลายคนก็กำลังมองหาสิ่งของที่จะเป็นแบบให้แทนใจอะไรเงี้ยในวันแห่งความรักในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ซินซี่ก็เลยพามาที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะมีไอเทมที่สุดในการมอบกันในวันวาเลนไทน์ซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ กล้องตามมาเลย ฮิตอย่างแรกเลยก็ต้องเป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ ช่อดอกไม้นะมีขายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ เป็นช่อดอกไม้จากโครงการหลวงนะคะเนี่ยดูดีมากเลย ตัวเนี้ยจะเป็นแบบ ดอกไม้ใบไม้จริงๆ จากยอดเขายอดดอยเลยนะเอามาทำผ่านกระบวนการให้มันแบบเป็นแห้งอย่างเงี้ยเป็นดอกไม้แห้งแล้วก็ใส่น้ำหอมเข้าไปนะ หอมแบบว่ายาวนานมากเลยนะเป็นเดือนๆเลยนะคะจะเชียวตัวเนี้ยก็มอบให้แก่กันได้ อย่างเงี้ยมันก็จะไม่เน่าไม่เสียกล้องไม่ต้องขยับ <laughs> ให้ซูมไกลๆเนี่ย สวยเห็นไหมพูตรงเนี้ย เนี่ยสวยๆแบบเนี้ย ไม่เผาไม่ เน่าอ่ะไม่อันนี้อยู่ได้ยาวนานมากเลยก็ซื้อมาไปแกะกันได้นะสำหรับช่อนี้สงวนราคาอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะไม่มีบอกแต่น่าจะประมาณ10 บาทอ่ะอันนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้ยนี่ช่อสีแดง นี่ไงนี่ไงเจอราคาแล้วช่อนี้500แล้วเป็นช่อใหญ่นี่500นะคะเนี่ยสีแดง อ่ะเราให้ตัวใส่ตังมาด้วยนะ500นี่อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่ฮิตกันอยู่ใช่ไหมอ่ะไอเทมที่หนึ่งอันที่สองนี่เลยจ้ะ เก๋มากนะจะบอกให้อ่ะ เอาสีนี้ก็ได้ ช่อดอก Ferrero Rocher จ้า เนี่ยผูกโบดีเลยนะตัวนี้จะเป็นขนม Ferrero Rocher จากอิตาลีจ้าเอามาทำเป็นช่อดอกเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะ279แค่นี้เองก็มาไม่แกะกันได้เนี่ยเป็นดอกไม้แล้วก็สามารถที่จะแกะกินได้ด้วยโอ้ตายฟินกันไปเลยนะจ๊ะทั้งคนให้คนรับไปเลย เพราะดอก Ferrero Rocher นะ แต่ถ้าไม่อยากทำเป็นช่อแล้วก็ซื้อแบบนี้ได้เลย เนี่ยก็เป็นกล่องไปเลยเอาผูกบัวให้หน่อยนี่225 บาทอันนี้ เนี่ยตอนนี้200 กว่าบาทเป็นช่อนี่ก็ดูดี กว่านะจริงๆอาจจะซื้อเป็นกล่องก็ได้กล่องนี้อาจจะให้แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรพวกเนี้ยได้นะคะ ไอเทมต่อไป แท้แดมาตรงนี้อ่ะกล้องซูมหน่อย นี่จ้ะ เข้ามาเลยซูมเข้ามาใกล้ๆเลยมันคืออะไรเอ่ย ไฮไตช็อกโกแลต Angel Cutie เด็กๆน้องๆเด็กๆอันนี้มาแก่กันนะ Puppy Love อะไรให้ตัว Puppy Love <laughs> น่ารักอ่ะช็อกโกแลตแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะตัวเนี้ยขายอยู่35 บาทก็มีหลากหลายตัวเนี้ย ก็ซื้อมากันไปสำหรับคนที่แบบว่าเป็นแบบน้องๆเด็กวัยรุ่นไม่ค่อยมีงบเยอะอะไรเงี้ย item ต่อมา ฮอตฮิตตลอดกาลตลอดไป กุริป๊อกกี้วันวาเลนไทน์เราชอบมอบช็อกโกแลตให้แก่กันทีนี้มอบธรรมดาไม่ได้นะสิกุริโกป๊อกกี้อ่ะเคยเห็นไหมอ่ะเวลาเขามอบให้แก่กันทำยังไง แกะออกมาครับว่าตัวกินตรงนี้นะ <laughs> นึกภาพเองนึกภาพเอง <laughs> ต้องกินด้วยกันแท่งเดียวกันต้องกินด้วยกันกุริโกป๊อกกี้เด็กๆก็ชอบมากเลยจ้ากล่องละ20 บาทซื้อได้ item ต่อมา นี่ ขาดไม่ได้เลยนะ ลูกอม Heartbeat หัวใจมันเต้นแรง Heartbeat นี่ ข้างในนี้ก็จะมีลูกอม Heartbeat ใช่ไหมและแกะข้างใน แกะตรงเปลือกลูกอมมันจะมีข้อความบอกรัก ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะไม่ได้แบบซื้อนานแล้วอะ20 กว่าปีแล้วนะ <laughs> สมัยเด็กอะแกะออกมาก็มีนะ รักนะ รูปอะไรเงี้ยมี ในนี้เราก็ซื้อแบบไปแล้วว่าเพื่อนเยอะไง เรารักเพื่อนเพื่อนเราเยอะมาก แล้วก็ซื้ออันนี้ไปก็มอบให้กับเพื่อน ทุกคนจะต้องได้คนละเม็ดเอาไป นะคะ10 บาทซองนี้ และนะ item ดอกไม้หลากหลายจากโครงการหลวงตัวเนี้ยมันจะมีแบบว่าทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะมานี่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 ตัวเนี้ย อันนี้จะเป็นแบบว่าช่อดอกไม้เล็ก ตัวนี้ค่ะบาทนะ ก็ใส่น้ำหอมเข้าไปได้ด้วยนะเปิดฝาแล้วใส่น้ำหอมเข้าไปได้ด้วยอันนี้ก็มอบให้แก่เรารัก อย่างคุณแม่ ได้นะรักดี ก็มีแบบรูปสัตว์น่ารักเลยนะ มีแบบที่เป็นใส่ตะกร้านี่นะคะ อันนี้50 บาท ตัวนี้50 บาทใส่เป็นตะกร้าเล็กๆเห็นไหมน่ารักเนี่ยค่ะจากโครงการหลวงนะคะทำออกมา ไม่เน่าไม่เสียง่าย นี่ ช่อน่ารักมากนี่40 บาทตัวนี้จะเป็น magnet นะ นี่เห็นไหม ติดตักเข้าไปเป็นแม่เหล็ก magnet ก็ต่อมา หน่อยนึง120ช่อดอกไม้แห้งโครงการหลวง สวยๆมีกลิ่นหอมด้วย ช่อใหญ่เนี่ย110นะจ๊ะ อ่ะ อันนี้80หายอ่ะ แอบขโมยฝาไป <laughs> นี่ตอนนั้นเราก็ได้เห็นชัดเห็นไหมมันชัดมากเลย ยังไม่หอมนะใส่น้ำหอมไปด้วยเรามีหัวน้ำหอมขายด้วยนะคะ30 บาทหัวน้ำ นี้ นี่แหละก็ตบท้ายด้วยช่อเฟอร์โรโชของเรานี่แหละนะคะ279 บาทนี่ก็มาเลือกหาเลือกซื้อได้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีว่าของรักแทนใจมอบให้แก่คนที่เรารักในวันวาเลนไทน์เนี้ยก็แนะนำให้มาที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยละกันก็จะได้สิ่งที่ถูกใจ ทั้งคนรักและคนที่ถูกรัก คนโสดตายไปเลยไหมฉันเหนื่อยมากจะเป็นคนโสดจะว่าแบบนี้ นะเนี่ยก็ ขอแสดงความดีใจ กับทุกคนที่มีความรักให้แก่กันด้วยนะคะในวันวาเลนไทน์นี้วันพรุ่งนี้แล้วหาของ มอบให้กับคนที่เรานะต่างๆที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตขามากันได้เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มกันเลยจ้าวันนี้ MC Nancy ไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่อ่ะ จะมีงาน ลืมบอกไป สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีงาน สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตลดล้างสต็อกนะคะร่วมเฉลิมฉลอง90 ปีของ Sunee Tower ด้วย 25 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคมนี้เขาจะเอาสินค้านำมาลดราคาเอาไปเสร็จ300มาซื้อได้ในราคา13 บาทนะทุกคน มากันได้เลย ช่วงงานครบรอบแบบหลายโซนมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไลฟ์โปรโมทไปเรื่อยๆวันนี้ขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆเนี่ยสีชมพูน่ารักจากร้านเสื้อกันหนาวประตูทองนะคะอยู่ตรง department store ชั้น 1นี่ก็ไปซื้อกันได้เนี่ยตัวเนี้ย160นะไม่ออกเลยไหมเนี่ย110ดีมากเลยใส่ดีใส่นุ่มมากเลยทีเดียวค่ะก็ไปช็อปกันได้นะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณนะคะมอบความให้กับกันเยอะๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ เจอวันนี้ แบบอยู่นะ